ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรจอม
Grand Canyon ครับ
แกรนด์แคนยอนเป็นอย่างนี้เนาะเป็น แรกเริ่มเดิมทีมันเป็นแบบนี้ไหมคงไม่เป็นแบบนี้เนาะ
ครับ
ตั้งแต่ที่มีโลกเกิดขึ้นมาครั้งแรก คงไม่ได้มีสภาพแบบนี้นะ ก็คงเป็นอีกแบบนึง แต่มาวันนี้กาลเวลามามันก็เป็นสภาพแบบนี้ เราก็สามารถได้จะสื่อธรรมะได้ว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยงได้ไหม
ครับ
โลกก็เป็นสังขารอันนึงเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาจากเหตุปัจจัยเนี่ยสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง ถ้ามันเที่ยงมันจะเป็นสภาพแบบนี้เป็นไปไม่ได้เพราะไม่เที่ยงเลยต้องมีสภาพเป็นแบบนี้แปรรูปแล้วก็สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ สภาพที่ทนในสภาพเดิมไม่ได้รักษาสถานภาพไว้ไม่ได้เนี่ยถูกบีบคั้นเนี่ยแตกสลายเนี่ยสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์เนี่ย แล้วก็เป็นอนัตตาแล้วเนี่ยไม่มีตัวตนตัวจริงตัวแท้ยั่งยืนแน่นอนเสถียรถาวรไม่มีอยู่แล้วเนี่ย นี่ก็สื่อไตรลักษณ์ที่มาเห็น Grand Canyon ที่เขาว่านี้ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีสภาพเป็นแบบนี้ แต่เพราะด้วยความที่สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง แล้วก็สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์เลยแปลสภาพเป็นแบบนี้ แล้วเป็นแบบนี้ก็ใช่ว่าจะเป็นแบบนี้ไปตลอดยั่งยืนถาวรก็เป็นไปไม่ได้ก็จะต้องแปรรูปเป็นอย่างอื่นไปอีกไปอีกเป็นธรรมชาติ เรามาเราก็คือมาดูธรรมเขาก็แสดงธรรมข้างนอกเนี่ยมันก็เป็นธรรมะ ธรรมะเรามาเห็นอ๋อก็มาดู สื่อว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์แล้วก็เป็นอนัตตา ก็ดูสิเนี่ยดูเป็นแบบ Grand Canyon อยู่ก็ can ได้ you can you can ถ้าเห็นแบบนี้แล้วนะ you นะ can ไปไหน can ไปแกรนนะทีนี้แกรนพาเลทก็ได้ เอาถ่ายนี่เสียวๆหน่อยดิถ่ายเหมือนที่คลิปลมแรงอ่ะเสียวๆหน่อยดิ สูงไหมเนี่ยเสียวนะ ไปทีนี้ <coughs> ดีไหมวิวัฒน์
ยอดเยี่ยมเลย
อ๋อดีแล้วเนาะง่ายๆสบายๆ
ชัดเจน
อ๋อ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ก่อนนี้มันไม่ได้เป็นแบบนี้อยู่แล้วเนี่ย แรกเริ่มเดิมทีใช่ไหมมันก็เนี่ยเราเห็นเนี่ยมันเป็นพื้นดินแบบเนี้ย เราจะสังเกตว่ามันเสมอกันเป๊ะเลยมันเป็นพื้นราบ พื้นราบแต่ด้วยความที่สังขารทั้งปวงไม่เที่ยงอ่ะถ้าเที่ยงมันจะต้องเป็นอย่างนี้ไปตลอดเนี่ยแต่มันไม่เที่ยงเลยเป็นแบบนี้ไปตลอดไม่ได้แล้วก็สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์นะมีภาวะเป็นทุกข์บีบคั้นอยู่รักษาสถานภาพเดิมไม่ได้เห็นวิญญาณดื่นมาเฮ้ยมันก็เป็นแบบนี้ตุ๊บอย่างเงี้ยเราเป็นอนัตตาเห็นชัดเลยเนี่ยนี่แหละแสดงธรรม นะแสดงธรรมเห็นยัง ดูดิดูดิเนี่ย ดูดูดูก่อน <laughs> ไปไปไป